ค่ะ
สวัสดีครับเจ้าจิ๋ว เป็นยังไงบ้างครับสแน็คที่เรียกได้ว่าเหมือนกลับมาเยือนสถานที่นี้อีกครั้ง
โหรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆ ตรงนี้ก็เคยเป็นสถานที่ที่เคยร้องเพลงในตอนประกวดนะคะ กลับมาก็มี feel เดิมๆ แล้ววันนี้ก็จะได้ร้องเพลงอีกด้วยก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ว่าฝากทุกคนด้วยนะคะ ตอนหนูร้องเพลงอย่าลืมเต้นช่วยกันนะคะ
ครับผมอ่ะสแน็คครับ ให้ฝากถึงสำหรับคอนเสิร์ตแรกของเราสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะสำหรับคอนเสิร์ตแรกนะคะ ก็วันนี้จริง ๆ เปิดขายบัตรอย่างเป็นทางการแล้ว The Grand Concert Miracle Snack นะคะก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของหนูที่ป๊าป๊านะคะ จัดให้ก็เป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้ขายบัตรแล้ว <laughs> พูดไปแล้วหรือเปล่า <laughs> เปิดขายบัตรแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ แบบว่าสนับสนุนหนูแล้วก็สนับสนุนองค์กรนะคะ ฝากทุกคนมาร่วมสนุกกันในคอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรานี่มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่อิงฟ้า
ครับผม
พี่ชาลอตนะคะ หรือพี่จิมมี่ที่เป็น Grand Voice Inter นะคะ แล้วก็รอดูว่าน้องๆ 2024 เนี่ยใครจะได้มาเป็น guest ในคอนเสิร์ตของหนูนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้สามารถซื้อบัตรได้แล้วทาง Line @MissGrand นะคะ อยากได้ที่นั่งตรงไหนสามารถจิ้มเลือกได้เลยค่ะ
ครับผมมีอีกหนึ่งคนด้วยนั่นก็คือพี่อุ้มของเรามาเป็น Special Guest ด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ
ครับผม
เยอะมาก
แล้วก็มีเปิดโอกาสให้สำหรับน้อง ๆ ในปี 2024 ด้วย
ถูกต้องตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าใครจะคือผู้โชคดีขายของอย่างขมักเขม้นก็อวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ครับผมเจอกันวันที่ 2 กุมภานะครับ ถ้าเกิดใครสนใจซื้อบัตรซื้อได้ทางนะครับ Line @MissGrand นั่นเองครับ